หยุดเขียนแล้วเรื่องพอร์ตแบบนี้ฮะ หลายคนติดเขียนอธิบายผลงานกันยาวมากๆและแน่นอนว่าคณะกรรมการอ่านไม่ถึง รู้ได้ยังไงว่าอ่านไม่ถึง เราลองเปิดหน้านี้แล้วอ่านสิบวิ ลองดูว่าเราจะอ่านได้กี่บรรทัด ขนาดตัวเราเองยังอ่านได้แค่ไม่เกิน สี่ถึงห้า บรรทัด และนับภาษาอะไรกับคณะกรรมการที่วันหนึ่งต้องตรวจพอร์ตเป็นพันๆเล่ม เพราะฉะนั้นวิธีแก้คือการลองเขียนให้เหลือแค่ สามถึงสี่ บรรทัด และลองอ่านภายใน สิบ วิดู สิบ วิที่เราหมายถึงไม่ได้หมายความว่าแค่ผลงานนั้นนะ แต่ สิบ วิที่หมายถึงก็คือทางหน้า ถ้าทางหน้านั้นเราอ่านจบครบทุกอย่างแปลว่าก็ไม่ต้องกลัวว่าอาจารย์จะอ่านข้าม แต่ถ้า สิบ วิเรายังจบผลงานแรกไม่ได้เลย นั่นแปลว่าเราอาจจะเขียนเยอะเกินไปแล้วบางทีอาจจะเหลือแค่เนื้อ หรือแม้แต่ตัวอักษรมันไม่จำเป็นต้องเป็นสีเดียวทุกประโยคเราอาจจะใช้สีดำสีแดงในการช่วยไฮไลท์คำที่สำคัญจะช่วยให้อาจารย์เตะสายตา หรือว่าถ้าเกิดเป็น keyword ที่ตรงกับคณะ ถ้าเป็นสายนิเทศคงจะเป็นความกล้าแสดงออกการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า